สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผมช่อง poomkub22 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว skill ดาบใหม่นะครับ นี่เป็นดาบอันนี้เลยนะครับ ทุกคนอยู่ระดับ Legendary นะครับ มาเราจะมารีวิวกันเลยนะครับทุกคน skill ตีจะเป็นอย่างนี้นะครับทำ damage อยู่ที่ 1,097 นะครับ เดี๋ยวตีอีกทีนึง นี่เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนไม่ผิดพลาด มาเดี๋ยวมาลอง skill Z กันบ้างนะครับ skill Z จะเป็นการหมุนหมุนหมุนแล้วก็ปล่อยไปข้างหน้านะครับ ทุกคน ทุกคนมาเดี๋ยว skill X บ้าง skill X ก็จะเป็นการ พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ตวัดลงนะครับ ตอนนี้ผมอัพสายอยู่พลังดาบเหรอ damage เบาจัง ประมาณนี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวทุกคนผมจะมาลอง PVP กับปันนะครับว่า ผมอะ ดาบใหม่เนี่ยมันจะโกงหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูครับ มาปัน1-1กันน้องมา เริ่ม มาเริ่มแล้วทุกคน โอ้ยน้ำแข็งด้วยปัน เฮ้ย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 โกงจริงครับทุกคนนี่ล็อก แป๊บแป๊บผมโดนล็อก มา โอ้โหไม่โดนเลยว่ะ สวน โดนเปล่าโดนอยู่ มาดิมาดิ มาดิ นี่เดี๋ยวเจอเซตผมนึบ ตวัด โอ้โหโดนล็อกว่ะทุกคนเรามีเผาเรามีเผา มาดิครับมาดิครับ อุ้ย ปึ๊บ อุ้ยระดับใหม่ฟันชนะนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าโกงจัดๆเลยนะทุกคนเมื่อกี้ผมปล่อย skill มั่วก็คือโดนนะครับ ก่อนไปนะครับ ผมขออนุญาตเฮ้ยไอ้ป้าเดี๋ยวนึง ทุกคนก่อนไปนะครับผมขออนุญาตฝาก clan Go Update 20 นะเป็น clan ของผมนะทุกคนคือ clan เราเนี่ยมีกิจกรรมมากมายนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับรูปขึ้นมาเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น clan เกี่ยวกับช่วยกันทำอัปเดต 20 นะครับ สำหรับใครอยากเข้า clan นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย